หลังจากข่าวที่มีการทำศัลยกรรมที่คลินิกแห่งหนึ่งแล้วก็มีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันที่ผ่านมานี่นะคะพบว่าในกรณีเคสนี้เนี่ยผู้ป่วยมีภาวะ malignant hyperthermia อาการที่เกิดขึ้นระหว่างการดมยาเนี่ยก็คือคนไข้จะมีกล้ามเนื้อแข็งเกร็งมีหัวใจเต้นเร็วหรือเต้นผิดจังหวะความดันโลหิตลดลงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยหากรักษาไม่ทันถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินของการดมยานะคะสาเหตุที่เกิดขึ้นตามตำราก็บอกว่าเป็นจากพันธุกรรมเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะต้องแจ้งแพทย์ทุกครั้งก่อนที่จะทำการผ่าตัดแต่หลายๆครั้งที่คนไข้ไม่รู้เลยว่าเรามีประวัติแบบนี้แพทย์ก็จะไม่รู้การป้องกันเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีทางป้องกันเลยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดมาแล้วเนี่ยก็คือต้องรักษาให้ทันแพทย์ดมยาสลบหรือว่าวิสัญญีแพทย์เนี่ยเขาก็จะประเมินอาการณตอนนั้นว่าคนไข้เนี่ยเริ่มมีภาวะเช่นหัวใจเริ่มเต้นผิดจังหวะนะกล้ามเนื้อแข็งเกร็งมีไข้สูงกระทันหันปัสสาวะไม่ออกหรือว่าค่าความกรดด่างในเลือดต่างๆเนี่ยมันผิดปกติไปนะคะการรักษาเบื้องต้นจะต้องให้อุณหภูมิในร่างกายลดลงที่สุดประคบแผ่นเย็นหรือว่าผ้าห่มเย็นไฟฟ้าให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดแล้วก็ให้ยาที่ชื่อว่าแดนโทลีนซึ่งเป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะคะเป็นยาที่ทุกคลินิกไม่มีใช้แล้วก็เป็นยาที่หาค่อนข้างยากมีได้แค่ตามโรงเรียนแพทย์ใหญ่ๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการผ่าตัดที่ต้องใช้ดมยาสลบก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงอย่างน้อยเป็นหมอวิสัญญีที่ดมยาเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยชีวิตที่ค่อนข้างพร้อมเพราะว่าเหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีถ้าช่วยทันมันก็ดีแต่ถ้ามันไม่ทันเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นแบบนี้ได้
Dr.Vii Aesthetic Clinic.